เอ่อจริงๆผมดูในส่วนของศึกษาข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของทาง Solar Gard แล้วก็ เอ่อโอเคกับในส่วนของค่าแล้วก็ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้หาหาข้อมูลว่าทางเชียงใหม่เรามี เอ่อศูนย์บริการหรือร้านบริการของทาง Solar Gard ที่ไหนบ้างแล้วก็ได้มาค้นหาได้เจอของทาง Solar Gard เชียงใหม่ที่เนี่ยครับ เอ่อของผมติดตั้งเป็นตัวเอ่อ Selective นะครับในส่วนของตรงนี้เป็นในส่วนของ ฟิล์มที่ค่อนข้างจะเคลียร์ชัดแล้วก็ในส่วนของการลดความร้อนแล้วก็เอ่อแสงที่ส่องผ่านมากับแล้วก็ภายนอกครับมันดูตอบโจทย์กับความต้องการแล้วก็การใช้งานของผม อ๋อในส่วนของตรงนี้ครับต้องขอชมทางร้านแล้วก็พนักงานที่ดูแลนะครับแล้วก็ทีมช่างที่เอ่อดูแลได้ดีมากแล้วก็ทำการต้อนรับและในส่วนของช่างที่เป็นมืออาชีพครับ